นามว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลก
สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บมันลูกมาถึงเพชรบูรณ์แล้วเด้
ให้ลูกให้หลานด้วยดอกไม้ไม่ให้ประกอบหรอกแต่จะทำบุญ
อจะเป็นงามพี่น้อง วัด ผาซ่อนแก้ว
หลวงพ่อ
จ้ะ
เตรียม
โอ้ยจะเป็นสวยว่ะรูปแก้วเพิ่นก็สวยงาม
มาไหว้พระพวกเรา
โอ้ย วิวก็สวยสวยพี่น้อง
ถือดอกไม้ไปไหว้ด้านในคนละ
อืม เป็นตาน่าเลื่อมตาเหลียวไปจน
แลกเงินได้ที่โต๊ะดอกไม้นะ
เออผู้ใด ถ้าผู้เลือดลมบ่ดีหรืออย่างนี้จะเป็นวินเป็นอย่างพอละ
ตรงนี้คือที่ดินโอ้
อันนี้ ตกใจตกอย่างพอละเนี่ยวิวสวยสวยเป็นผาสัน
ทาน ทาน แล้วก็มีบุญหล่อพระ
ลงไป โอ
แผ่น้ทองหล่อพระแผ่นละหนึ่งร้อยบาท
พาชม เบิ่งก่อนเด้อจะแม่นงาม
หล่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่เรากราบไหว้
อืมเพชรบูรณ์
หล่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้แผ่นทองหล่อพระนะ
ว่าน่ะอัน วัดผาซ่อนแก้วว่าเสร็จลูกพามาเนี่ย
แผ่นทองหล่อ
จะแม่นสวยคือเพิ่นว่าอีหลี
ห้ามชี้ก่อนฉีดแล้วตก
ดูบรรยากาศ
ยายไหวพา
ทิวทัศน์ด้านนอกนะครับ
ไปติดตามชมเบิ่งเด้อจ้า
ผมจะ
อืม
เงินใส่ตู้
ส่วนชมเบิ่ง
โกศกจะไม่รับเงิน
ว่าสวยงาม
อธิษฐานก่อน
จังใดนะ
ทานกับเราจะต้องอธิษฐานทำตามต้องตั้งใจปรารถนา
เบิ่งป้ายเบิ่งหยังเพิ่นก็ได้งาม
นะ
อืม
ตรงนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญมาก
วัด พระธาตุ
บุญค่า
เอ่อ ซ่อนแก้วสิว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ส่งรูปปีใหม่ยิ้มใจ โอ้ยจะมันสวยสาธุ ขอถ่ายรูปนำเด้อเด้
โทนาสา
อ โอ
อน้
สวย
และ
ดีใจได้แห่งบุญ บารมีได้มาลูกพามา
ทำบุญที่ดินหนึ่งร้อย
โอ้ย สวย สดสวยงดงาม
จำนวนเงิน
พี่น้องคันอยากมาเห็นก็มาเด้อพูดอะ
ร้อย
ถึงอันจอมเพิ่นนั่นก็ได้ปะผู้ใดขึ้นใดนะพุ่นเป็นเป็นภูขึ้นไปปะคนย่างอยู่ถึงภูปะอันนี้วิวหมอกวิวอากาศขนาดเที่ยงแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง โอ้
รักษาพระคุ้มครอง
ยายไหวสมพาสมมึงเด้อพี่น้องเด้อว่า
จ้าที่ดินสร้าง
โมงใดโมงใดนะอืม
จ้าจ้า
เดินสมเบิ่ง
เห็นชื่อเรา เห็นชื่อเรา
จะแม่นสวย
แผ่นใหญ่
คันผู้ใดบ่เคยได้มาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทำบุญ
เออ บรรยากาศก็ดี
สร้างวัด
บ่บ่ฮ้อนหลาย
เป็นเจ้าของวัด
อื ม
เห็นวัดสวยอ่ะ
เพิ่นเป็นวิวเป็นหยัง
ตอนนี้ท่านเห็นรถเครนรถย้ก
จ้ะโอ สวยงาม
ทำงานอยู่แล้ว
วัดผาซ่อนแก้วอะนะ
ตรงนั้นเป็นสถานที่สร้างเจดีย์อเมริกา
เออยายไหวก็เลิศหากก็มาเห็น ลูกเต้าพามา
พี่น้องมาเอาเงินใส่ในเจดีย์เหรียญบาท
เป็นแห่งบุญ เออ
เหรียญห้าบาทเหรียญ
เป็นแห่งบุญแห่งหยังเลาะสมวัดเพิ่นเบิ่ง
เอามาใส่
อ่าเลาะสม เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างเจดีย์
เออ วิวสวยๆงามๆเป็นวิวขึ้นอยู่เทิงภูเอาว่าไปเนี่ยเนาะ อัน วัดผาซ่อนแก้วนะเขา ทางวัดอันทางเขาค้อนะโอ้โอเขาค้อเพชรบูรณ์นะทางทางจังหวัดเลยเฮามานะพี่น้อง โอ้ดอกไม้สีชมพูนี่มันดอกพลาสติกหรือดอกสด <laughs> ยายไหวจับเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ โอ้ มันเป็นดอกพลาสติกบัดใดอะ เออ ยายไหวเสื้อว่ามันดอก ดอกสด โอ้ สวยจังเลย โอ้ โอ้แม่ เสื้อว่ามันดอกอัน ดอกไม้สดพี่น้องงามงาม โอ้ มาเบิ่งวิวทางนี้ บัดเนี้ยเนาะ วิว วิวทางนี้ อันนี้ก็ ดอกไม้สีชมพู อืมทางพุ้ยทางเป็นภู รูป สา อืม เป็นลานจอดรถ ผู้ใดยาวพี่น้อง ถ้าผู้เลือดลมบ่ดีจะเลื่อมตา ยายไหวเลยลีตา เพราะเพราะว่าได้ ได้ยุ้มตาไว้ <laughs> เพราะว่ากลัวความสูง แก่แล้วนะกลัวความสูงนั่งสวยสวย โอ้ ผู้ใดบ่เคยได้มาพี่น้องบ่เคยได้มา กลับมาเบิ่งเด้อผู้ใดกวางริมริมเพิ่นนะเออ เขตเพิ่นผู้ใด ท่องเที่ยวเดินรถเป็น ต่ำๆพักลุ่มนะ อันนี้พักพักถึงยายไหวมานะเด้ เหมือน ยายไหวว่าเหมือนดอกไม้ แท้ แล้วเบิ่งนั้นโอ้ เป็นพลาสติกสวยๆยายไหวยังมักดอกไม้อยู่แล้ว อืม สม สมมึงก็เด้อพี่น้องเด้อสวยดีว่ะ เออโอ้ จะแม่นอำนวยความสะดวก ให้ บรรยากาศดีดีพี่น้องบ่บ่ฮ้อนหลายจะแม่นเป็น แห่งบุญ แห่งนั้น อืม นั่งพักนั่งเศร้าก็ได้ เป็นมงพักพร้อม ให้คน ผู้เฒ่าผู้แก่เกิดเพิ่นขึ้นมาข้างบน เพิ่นปวดแข้งปวดขานะ จังแม่นดีดี บรรยากาศก็สวย แห่งบุญเด้อ บารมี ถ้าได้มาเบิ่งมาหยังกับพี่น้องก็มาชมเบิ่งเด้อ อีงามคือยายไหวบ่ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ ยายไหวไปเที่ยวไปเรื่อยๆ ติดตามยายไหวพาแซ่บเด้อ ว่าอีเที่ยวมงใดนะ ดูมงดีมงงามนะ ให้พี่น้องได้เห็นนำเด้อ จ้ะ กดไลค์กดแชร์ยายไหว บ๊ายบาย